มาร้องนะครับ
ครับ
แต่ต้องบอกว่า ไม่ได้ร้องนานแล้ว
อ่าฮะ
ก็เลยจะตื่นเต้นนิดนึง
มันเป็นเรื่องปกตินานๆเราจะร้องสักทีหนึ่ง
ใช่ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ทางตอนนี้ตีก็ถนัดไปลูกทุ่งอีสานซะมากกว่า
ครับผม
ยังมีอีกหนึ่งผลงานเพลงครับ ผลงานเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่ผมเองก็ชอบมากๆสามผลงานเพลงที่หยิบมาเนี่ยชอบหมดเลย
ฮะ ชอบมากๆครับ
นะครับผม ผลงานเพลงต่อไปเป็นเพลงลูกทุ่งลูกทุ่ง
เป็น เป็นเพลงประกอบละครเรื่องมนต์รักลูกทุ่ง
ใช่
สมัยนั้นผมบอกได้เลยว่าผมอยู่ประมาณสักปสองปสามได้
ครับ ขึ้นมาด้วยกันพี่
อยู่ประมาณปสองปสามได้ ชอบมากครับงานเพลงนี้และก็คืองานเพลงที่มีชื่อว่ามนต์รักลูกทุ่งครับ
มนต์รักลูกทุ่งครับ อยู่ข้างๆผมนี่แหละไม่ต้องไปไหน
อยู่
เดี๋ยวจะเดินลงไปหาเพลงต่อไปนะ เพราะว่าเพลงต่อเพลงต่อไปน่าจะแม่นเนื้อที่สุดแล้ว หอม เอ่ย หอมดอกกระถิน รวยระรินเคล้ากินกองฟ้า เห็นตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานา มองเห็นพวงสราง ลอยปริมริมบึง อยากจะเด็ดมาดอม หอมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้พึ่งแปลงได้ จะบินไปคลึง เคล้าเจ้าบัวตูมบัวบาน หอม ดิน เคล้ากลิ่นไอ ฝน ครวนละคน เคล้าวแก้มนงคลา คลุยเป่าแผ่วพลิ้วผ่านทิวแถว ต้นตา มนรักเพลงสวรรค์ ลูกทุ่งแผ่วมา ได้คันเบ็ดสักคันพร้อมยืน มีน้องนางแก้มเรือนั่งเคียงตกปลา ทุ่งรวงทองของเรานี่มีคุณค่า มนรักลูกทุ่งบ้านนา หวานแววแผ่วดังกังวาน โอ้ เจ้าช่อนกยูงแววเสียงเพลงมนรักลูกทุ่ง สำหอมน้ำปรุง ที่แก้มนงครารอดแล้ว ดูเหงื่อผมสิ
ปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งครับ
เหงื่อตกเลยนี่ก็ยืนอยู่ข้างหลังหอมดิน คันเบ็ดคันเบ็ด
ผมบอกได้